สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพูลวิลล่านะครับบ้านพูลวิลล่าโอเมก้าไลฟ์พูลวิลล่านะครับบอกเลยว่าบ้านหลังนี้คือ mood ดี feel ดีมากทุกคนจะเป็น feel แบบว่า camping นะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีให้สี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับพร้อมกับสระว่ายน้ำและสไลเดอร์ด้านบนยังมีเป็นที่ปิดได้ได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันนะครับ ใครที่กำลังหาที่เที่ยวโซนสัตหีบบางเสร่นะครับเขาจะอยู่ใกล้กับรีเจนต์สยามอควาเวิร์ลด์แล้วก็ใกล้สวนนงนุชด้วยบอกเลยว่าที่เที่ยวเยอะมากๆและบ้านหลังนี้นะครับราคาคือดีมากทุกคนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบสองท่านหารเฉลี่ยแล้วคนละหกร้อยกว่าบาททุกคน โซนตรงนี้นะครับก็คือสามารถจอดรถได้ถึงสองคันแล้วก็หน้าบ้านก็ยังจอดรถได้อีกหลายคันเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนี่เดินเข้ามาหน้าบ้านนะครับตรงนี้เขาจะมีเป็นเซตแคมปิ้งนะครับจะมีเป็นโต๊ะเก้าอี้ให้ก็คือสามารถมานั่งกินข้าวนั่งทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลยแล้วก็เขายังมีเป็นลำโพงให้ด้วยนะทุกคนลำโพง Marshall บอกเลยว่าดีมากๆโซนตรงนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างแล้วก็มีถังน้ำแข็งให้ด้วยนะครับสามารถซื้ออาหารทะเลมาปิ้งย่างตรงนี้ได้เลย และต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำทุกคนสระว่ายน้ำตัวนี้นะครับขนาดสี่คูณหกเมตรนะครับทุกคนก็จะมีเป็นโซนสระเด็กให้ด้วยและยังมีตัว นี่เขายาวมากๆเลยทุกคนสไลเดอร์สูงมากถือบอกเลยว่าเล่นสนุกแน่นอนครับตรงนี้แข็งแรงด้วย นี่ครับทุกคนสระว่ายน้ำด้านนอกตรงนี้นะครับเขายังสามารถเปิดปิดผ้าใบด้านบนได้ด้วยก็คือตอนกลางวันถ้าแดดร้อนนะครับก็คือจะเล่นน้ำก็คือสามารถปิดได้แล้วก็ตอนกลางคืนจะเปิดก็ได้นะครับ นี่ทุกคนแล้วเขายังมีเป็นห่วงยางแฟนซีทุกคนเป็ดก็คือใหญ่มากๆแล้วก็มีห่วงยางเล็กๆแบบนี้ก็คือบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยแน่นอนแล้วก็ด้านหลังของผมตรงนี้นะก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับเขาจะจัดเซตให้แบบน่ารักมากๆทุกคน นี่แล้วก็ทุกคนตรงนี้เลยคือพิเศษมากๆเขามีเป็นตู้ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยทุกคนมีเป็นลำโพงบลูทูธแล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยทุกคนตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับก็จะมีป้ายชื่อบ้านแล้วก็สามารถมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย มาครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องนั่งเล่นกัน นี่เข้ามาในห้องก็คือแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนมุมนี้เขาจะมีเป็นมุมให้นั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะครับเป็นโซฟาด้านหลังก็จะมีเป็นโซฟารูปตัว L นะครับทุกคนก็คือสามารถมานั่งทำกิจกรรมในบ้านได้เขามีเป็นตัวเกมเศรษฐีให้แล้วก็ยังมีทีวีให้จอใหญ่นะครับสามารถร้องคาราโอเกะได้มีลำโพงให้ใหญ่เลยครับบ้านนี้นะครับก็คือเขามีไมค์ให้ถึงสี่ตัวเลยทุกคนนี่ สามารถร้องคาราโอเกะฟินๆได้เลย มาครับต่อไปมาดูโซนครัวตรงนี้จะเป็นโซนครัวด้านในนะครับเขาจะมีเป็นบาร์ให้แบบนี้ทุกคนบาร์แล้วก็ตรงชั้นด้านล่างก็จะมีพวกอุปกรณ์จานชามให้ครบเลย แล้วก็ตู้เย็นก็คือมีให้แบบนี้เลยตู้เย็นมีใหญ่ๆแบบนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ซิงค์ล้างจานนะครับยังไม่หมดนะโซนครัวเขายังมีครัวด้านนอกด้วยนี่ทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นการทำอาหารเลยนะครับทุกคนโซนครัวด้านนอกก็คือเขามีแบบฟังก์ชันให้ครบเลยนี่ก็คือจะมีหม้อกระทะอะไรต่างๆก็มีให้ครบมีครกมีสากมีให้ครบหมดเลย มาครับเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งครับทุกคนบ้านนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็คืออยู่ติดกับห้องนั่งเล่นเลยนะ นี่ครับเปิดเข้ามาเลย ว้าวนี่ห้องนี้ก็คือมีเตียงสองชั้นนะครับก็คือ feel แบบห้องเด็กๆนะครับทุกคนอ่าโอเคมาดูห้องน้ำกันห้องน้ำก็คือถือว่ากว้างนะครับทุกคนแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ นี่ตัวกลางตัวบ้านนะครับก็จะมีโต๊ะพูลให้ด้วยทุกคนโต๊ะพูลตรงนี้คือสามารถมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะเพราะเขามีเป็นกระจกแบบนี้เลย และตรงโต๊ะพูลนะครับก็ยังมีเป็นลำโพงมาเชียร์ให้อีกหนึ่งตัวทุกคนบอกเลยว่ามีแทบจะทุกมุมเลยนะครับ ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับถัดจากโต๊ะพูลเปิดเข้ามาเลย ห้องนี้ก็ถือว่าห้องนอนใหญ่นะครับสามารถนอนได้ถึงสองท่านเลยนะครับห้องนี้ก็คือแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ตรงผนังก็จะตกแต่งเป็น feel แบบ paint ลายดอกไม้นะครับ สำหรับห้องน้ำของห้องนี้นะครับก็คือจะอยู่ติดกับห้องนอนเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง ห้องน้ำห้องนี้นะครับก็ขนาดใหญ่เหมือนกันเราจะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งมีฟังก์ชันให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นสบู่แชมพูก็มีให้อ่างล้างหน้ากระจกแบบนี้นะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูห้องนอนห้องที่สามกันครับห้องนี้ก็คืออยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยตรงนี้จะเป็นโซนหน้าห้องนอนที่สามนะครับก็คือสามารถเปิดกระจกไปสระว่ายน้ำได้ด้วยแล้วก็ตัวห้องนอนก็คือจะอยู่มีประตูอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่เปิดเข้ามาห้องนี้นะครับทุกคนห้องก็คือใหญ่มากๆห้องนี้ก็คือเป็นเตียงขนาดหกฟุตให้หนึ่งเตียงนะครับแล้วก็เขามีเป็นทีวีให้ในห้องด้วยทีวีก็คือจอใหญ่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าตู้เสื้อผ้าแล้วก็เป็นโซนแต่งตัวนะครับเขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะห้องนี้ แล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยห้องน้ำให้ในตัวนะครับ นี่ห้องน้ำก็คือแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็ฟังก์ชันก็คือมีให้ครบเหมือนทุกห้องเลย และก็ห้องนี้นะครับเขายังสามารถเชื่อมมาห้องที่สี่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ถึงสองเตียงเลยเป็นเตียงขนาดห้าฟุตหนึ่งเตียง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นชั้นวางของให้ก็คือตกแต่งน่ารักมากๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นเตียงเล็กขนาด สามจุดห้า ฟุต ในห้องก็จะมีฟังก์ชันให้มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีราวแขวนผ้าให้ด้วยตรงนี้เลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอื่นๆตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน
เอ้ย
ครับทุกคนสำหรับบ้านโอเมก้าไลท์พูลวิลล่านะครับก็คือพิกัดอยู่ที่สัตหีบนะครับทุกคนใกล้กับสวนนงนุชอควาเวิร์ดแล้วก็รีเจนสยามนะครับทุกคนใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวโซนนี้นะครับบ้านนี้ก็คือเหมาะเลยบ้านหลังนี้เขาคือราคาคุ้มมากราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบสอง ท่านตกเฉลี่ยแล้วคนละ หกร้อย กว่าบาททุกคนสามารถพักสูงสุดได้ถึง สิบห้า ท่านเลย และสำหรับใครที่ชอบบ้านนี้หรือชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือใครที่สนใจติดต่อจองบ้านก็แอดไลน์นี้ได้เลยหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบ้านหน้าพาไปดูบ้านหลังไหนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันเลย